สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสะเอือกรายการที่จะทำให้แขกรับเชิญสะอึกกับคำถามคำถามไหนที่คุณอยากรู้เราจะถามให้คำถามไหนที่คุณไม่อยากรู้ เราก็จะเสือกถามให้อยู่ดี วันนี้อยู่กับผม chamokung คนเดิม แล้วก็
notynote ครับผม
วันนี้พวกเราอยู่กับทีม LOL ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ในประเทศ
จริงเปล่าวะ
รายการจริง
จริงเหรอ
ดีกรีเขาเยอะมาก
เอาอะไรมาวัด แล้วไอ้ตัวแทนระดับประเทศที่ไปแข่ง GPL นั่นอะไร
เฮ้ยอย่าพาดพิงครับ
โอเคครับ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ครับ โอเคครับนะฮะ
พวกเขามีชื่อว่าทีม BlackBean นั่นเองครับผม
เย้ เป็นไงบ้าง มาที่นี่รู้สึกว่ากันดารไหม
ไกลอยู่
มันเป็นวันอาทิตย์ที่1นะ เราอ่านกันวันอาทิตย์ที่1นะ รู้สึกว่าวันที่ 6 นี้จะบินไปเวียดนามกันแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ก็เลยวันนี้รู้สึกเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือน มันก็เลยรถติดเป็นธรรมดานะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไงแนะนำตัวทีละคนดีกว่านะครับ
ขอเชิญคนแรกครับ
ชื่อแม็กนะครับ ชื่อในเกม Estrel BB Lightning นะฮะ เป็น AD Carry นะครับ
ชื่อลิบบินค่ะ ชื่อในเกม SPLBB Elia Day ค่ะ ตำแหน่ง support ค่ะ
ชื่อปั้งนะครับ ชื่อในเกม Estelle BB ปังกี้เล่นตำแหน่ง อะไรวะ
support ตัวสำรองครับ
ตัวสำรองเน้น
ขอบคุณครับ เราเล่นตำแหน่งเลนล่าง เราสลับกับสองคนนี้ครับ
ก็คือตัวสำรองอยู่ดีป่ะครับ
ก็คงงั้นนะครับ
โอเค
จะพูดอย่างนั้นก็ได้
คือเป็นอาวุธลับครับให้รับครับ ชื่อเบนครับ ชื่อในเกม Estelle BB Sierra เล่นตำแหน่ง AP Carry ครับ
ชื่อวินนะครับ ชื่อในเกม Estelle BB Insta นะครับ ก็เล่นตำแหน่ง jungle นะ
พอดครับ ชื่อในเกม Estelle BB Pos ครับเล่นตำแหน่ง Solo Top
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คนเนี้ย คนที่ผู้สุดท้ายอ่ะ ผมเห็นหน้าเขาคุ้นๆมากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเหมือนเห็นในโปสเตอร์อะไรทุกอย่างมาแรกๆนะ
เขาเป็นไอดอล
เออ
เป็นไอดอล
ไอดอลเรา
ไอดอล
ไอดอล
ช่วงที่ LOL มาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่ยืนทำอะไรสักอย่างว่ะ เออ
เออ
รอเป็นพิเศษ
ไหนโชว์หน่อยได้ไหมพอส
พอสโชว์พอสโชว์โชว์ครับ
เอาท่าอะไรที่เขาทำเมื่อกี้อย่างเงี้ย
ท่าแรก
ท่าแรกนะท่าแรกนะ
ประมาณนี้
คือนี่สื่ออะไรฮะ
เขาอาจจะสื่อถึงพวกคุณที่แบบ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
บูธเอาแบดเนี่ยครับ
อ่ะก็รู้จักกันไปแล้วนะครับสำหรับทีม BlackBean แต่ละคน
แล้วผมอยากจะถามอีกอันหนึ่งทำไมเห็นบางคนมีชื่อ S อะไรอยู่ข้างหน้าด้วยมันคืออะไรครับ
S Real
S L
อ๋อ S Real แปลว่าอะไรฮะ
มันเป็นชื่อทีมของสปอนเซอร์ครับ
เป็นชื่อ clan
ที่ใส่อยู่นี่ใช่ไหมฮะ
ของเลเซอร์ครับเลเซอร์เลเซอร์เราต้องพูดหลายๆทีเลเซอร์ครับเลเซอร์ครับผม
ใช้เครื่องปริ้นก็ต้อง
เลเซอร์
ไม่เอา inkjet นะ inkjet ไม่ดี ต้องเครื่องปริ้นเลเซอร์
เลเซอร์ครับถ้าเกิดแบบ
เยอะด้วย
หน้าไม่ใสก็ต้องไปเลเซอร์ครับ
มีชื่อทีมว่า Estrel แปลว่าดวงดาว
ในภาษาสเปน
ภาษาสเปน
แสดงว่า
เอสเตลล่า
เอสเตลล่า
โอ้แสดงว่านี่เป็นแบบคนสเปนอะไรกันหรือเปล่า
พูดยาก
อย่าหวังเลยครับแม่งสักคำยังไม่รู้
ก็คือตอนนี้มีโจหัวว่าเอสเทรลแล้วทีมของพวกคุณก็คือ Black Bean
ครับก็คือ BB
ถั่วดำ
แปลว่าถั่วดำผมอยากรู้ที่มาของชื่อนี้หัวหน้าทีม
ตกลงจะเป็นหัวหน้าทีมหรือจะเป็นตัวสำรอง
ไปสองอย่าง
สองตำแหน่ง
เป็นหลายอย่างสำรองหัวหน้าทีมครับ
ผมควบหลายตำแหน่งไอ้พวกนี้ดูแลตัวเองกันไม่ค่อยได้ ที่มาของชื่อทีมก็ Black Bean ก็คือถั่วดำ
เราก็ชอบกินถั่วดำเป็นประจำอยู่แล้ว
อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อ๋อยอมรับออกมาแล้ว
ไม่ขอ
เปิดจงเปิดจวยมาแล้วนะ
ตรงนั้นไม่ขอเปิ ปิดเผยตรงนั้นไม่ขอเปิดเผยแต่ว่าเหตุผลหลักก็คือตอนแรก BlackBean ก็ตั้งชื่อว่าถั่วดำเพราะว่าถั่วดำมันก็คือเป็นการสื่อถึงชายเหนือชาย แล้วเราก็คิดว่าไอเกมเนี้ยผู้ชายเล่นเยอะ คือถ้าเกิดเราเล่นเจอทีมผู้ชายเนี่ยเราเป็นชายเหนือชายเราก็จะชนะ
แล้วงี้ถ้าไปเจอวิชาโพลิกทำไง
ทีมหญิงล้วนนะฮะ
สำหรับผู้หญิงผมยอมแพ้ให้ครับ
หน้าหม้อพอสมควรนะฮะ
คือแบบว่าหล่อนะเป็นตัวสำรอง
เดี๋ยวขอ address แฟนคุณไว้ได้ไหมฮะเดี๋ยวจะโพสต์คลิปนี้ให้ดู
ไม่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้เขาดูเองได้ครับ เลเซอร์ครับ
จะบอกว่า BlackBean หมายถึงถั่วดำถั่วดำก็คือชายเหนือชาย
ใช่ครับ
กำ
เขาก็เหมือนผู้ชายนะ
อ๋อ
เขาก็เหมือนผู้ชายนะ
เราก็คุยกันแบบผู้ชายไง
manly มากอะไร
เขาเป็นผู้หญิงแต่ชอบถั่วดำคนเนี้ย ค่อนข้างผิดแปลกไปหน่อยนึง
อ๋อครับเป็นสปีชีส์หนึ่ง
อีกอันหนึ่งว่ากันก็ได้
มันต้องเป็นอะไรวะมีชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์เลยไหม
มีอะไรบ้างวะชายหญิงทอมดี้เกย์โบ๊ทไบโบ๊ท BOTS
อ๋อได้ทั้งคู่
นะ
ครับ
ก็ไป
มีโบ๊ทมีใบอันนี้
โบ๊ทนี่คือมันจะได้ทั้งรุกกับรับ แต่ไบรุกอย่างเดียวเป็นสาย offensive
ชายหญิง อันนี้ก็พันใหม่มีโบ๊ทมีใบอันนี้บิน
บิน
ถ้าโบ๊ทจริงๆก็คือจะเป็นแบบไฮบริด
ไฮบริด
ที่ ศัพท์ในเกมเรานะไฮบริดคือถ้าเป็นเครื่องปริ้นนี่ก็ปริ้นได้ทั้งเลเซอร์ แล้วก็ inkjet
อย่างนี้คนเปลี่ยนมาเป็นเลเซอร์อย่างเดียวแล้วนะ
งั้นถามต่ออยากเป็นเพศไหนมากกว่า
เล่นเยอะๆเล่นเยอะ
ถามยากนะเนี่ยบินใช่ไหม
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ครับ
แล้ว
ไม่มีคำตอบแบบใช้เวลาคิดนานอ่ะ
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
ยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์เอายังไงครับ
คำถามนี้ผ่านไปก่อนอีกคำถามหนึ่งคน request มาเยอะมากน้องริบบิ้นมีแฟนหรือยังครับ
ตอนนี้ไม่มี
อ้าวแล้วคนที่นั่งข้างๆอ่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวครับ
เมื่อกี้ก่อนถ่ายผมเผาก่อนเขาเดินเข้ามาถึงเขานั่งแหมะตรงนี้เลยสองคนแล้วเนี่ยไม่ใช่หมวกคนนี้นะเนี่ยหมวกนี่ ดู
คือหมวกเลเซอร์ใบนี้ เป็นของคนนี้
คือเขาไม่ได้เอามา
ไม่รู้ผมถอดแว่นดีกว่าเดี๋ยวผมไปขั้นอะไรเขา identity ของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใส่กลับมาเลย
ยังไงเนี่ย
ไม่มีอะไร
ใส่ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวได้นายเราอาจจะมีมือที่สามหรือเปล่าเพราะหมวกของคนนี้ก็ไปอยู่คนนี้เปล่า
อ้าว
หรือเปล่า
เรื่องแล้ว
นี่อย่าบอกนะถั่วดำกันเองเลย อะไรเนี่ยทีมผมรู้ชื่อทีมแล้วไอ้รู้ชื่อที่มาแล้วคราวนี้มีวัตถุประสงค์อะไรที่จัดตั้งทีมนี้ขึ้นมา
ก็เริ่มแรกเลยครับเริ่มแรกทีมนี้เราตั้งขึ้นมาเมื่อตอนที่บอร์ดของลีกสเลฟ
อ๋อ LL Slave
LL Slave ที่เขาจัดทัวร์นาเมนต์ 4v4
ของคุณ Nasty Boy
ของคุณ Nasty Boy ตั้งแต่ซีซั่น1แล้วคือตอนนั้นเราก็คือตอนนั้นจะมีแค่ที่อยู่ในทีมนี้ก็คือจะมีแค่ผมกับคุณเบนที่หน้าตาดีๆคนนี้ครับ
แล้วถามว่าคนนี้เนี่ยเซ็ตผมไม่บอกเพื่อนบอกเพื่อนไม่ต้องเซ็ต
เขาบอกเพื่อนอย่าเซ็ตผมมากูเซ็ตคนเดียว
แล้วนี่คือแบบ
เสื้อ
ก็ใส่มาแตกต่างกับคนอื่นบอกคนอื่นให้ใส่ลายนี้แล้วตัวเองใส่ลายนี้มา
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
หล่อไงอยาก
หล่อ
หล่อไม่เป็นไรเขาหล่อเราให้อภัยเขา
แล้วเป็นไง
โอเคครับก็คือ เราก็ตั้ง 4v4 ตอนแรกเราก็คือรวมตัวกันเราก็ตั้งทีมกันเล่นๆแบบในหมู่เพื่อนด้วยกันใช่ไหม
ในหมู่ถั่วดำด้วยกัน
ดูในหมู่ถั่วดำด้วยกัน
คนที่นิยมถั่วดำด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่กลุ่มเดียวกับที่ไปออกกี้ตรงแพเมืองกาญเลย
คุยซิ่งซาวน่า น่าจะใช่นะเพราะดูหุ่นแล้วเนี่ย
ของ import ไปจากอเมริกาเลยนะ
โอเคนั่นแหละก็คือก็เริ่มมาจากตรงนั้นก็คือจุดประสงค์ตอนแรกเราคือตรงนั้น แต่ว่าพอในช่วงหลังจากที่เราได้สมาชิกแต่ละคนแต่ละคนเข้ามาร่วมทีมจนครบจนถึงณปัจจุบันนี้จุดประสงค์จากตอนแรกที่เราเริ่มตั้งขึ้นเล่นๆมันก็เปลี่ยนไปเป็นแบบจริงจังกันมากขึ้น เราก็มีแข่งลงแข่งทัวร์นาเมนต์แข่งเราก็ต้องอยากชนะจุดประสงค์ตอนนี้เราก็คืออยากจะชนะในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เท่าที่เราทำได้ แต่ว่าการเล่นเกมก็ไม่ใช่สิ่งหลักที่สุดของเราคือทุกคนก็ยัง
ถั่วดำกันอยู่
ต้องถั่วดำครับผม
อ๋อคือ
เอาเต็มที่
วัตถุประสงค์ตอนแรกขึ้นมาคือ
เอาให้ยับเลย
เล่นเล่น
เนี่ยครับ
ตั้งขึ้นมาเล่นๆ
ตอนนี้เป็นถั่วดำแบบจริงจัง ตอนนั้นก็ได้
คือตอนนี้แสวงหาชาวเรา
ใช่ครับ
ที่ชื่นชอบนิยมในถั่วดำเหมือนกัน
ใช่ครับประมาณ
มาจับมือกันไว้แล้วไป
ด้วยกัน
ไปอัดถั่วด้วยกัน
ใช่ตามนั้นเลย
ก็คือชิงชัยทัวร์นาเมนต์ถั่วดำไปเรื่อย
ชิงชัยไปเรื่อยๆก็คือ
ในวิถีแห่งถั่วดำ
ถูกต้องครับ
อัศวินถั่วดำ
ใช่โลโก้เป็นรูปอัศวิน
โลโก้
โลโก้ให้เดี๋ยวดู
ก็เป็นโลโก้รูปอัศวิน แล้วก็เอาดาบชี้ แล้วก็บอกว่า watch your back ระวังหลังให้ดีๆนะ
ถูกต้อง
โลโก้นี้ใครเป็นคน create ครับ
น้องแมท
โอเค
เฮ้ยแต่ดูหน้านี่ไม่น่าจะนี่นะ หน้าตาไม่น่ามีพิษมีภัย
ที่บ้านยังไม่ยอมรับหรือเปล่าเลยเปิดเผยไม่ได้ ไม่คือโลโก้เนี่ยมาไงคืออะไรเป็นแรงบันดาลใจ
หรือว่าเขาบอกให้ทำส่ง
อ่ะแล้วโลโก้มีความหมายยังไง
โลโก้เหรอครับ ก็ตอนแรกก็ตัดสินใจกันว่าแบบจะหาให้มันแบบดูมันเหมือนตัวการ์ตูนหน่อยๆ ให้มันแบบน่ารักน่ารักหน่อยครับ ก็เลยแบบว่าก็ลอง mix ดูว่าจะเอาแบบไหน ไปเอาแบบโลโก้ของแบบไอชิวอะครับ ก็คือ
ไอชิวนี่คืออะไร ถ้าเกิดคนทางบ้านไม่รู้อะ
ก็คือการ์ตูนญี่ปุ่นที่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอเมริกันฟุตบอลใช่
อ๋อ
ก็คือโลโก้เขาน่ารักดี ก็เลยแบบเอาแบบเอามาใช้ดู แล้วเอามา mix กันก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ก็คือเอามาจากการ์ตูนเรื่องที่ชอบ
ใช่
แล้วก็เอาของเขามาปรับแปลง จนได้ออกมาเป็นปัจจุบันนี้
ใส่ถั่วดำไปก่อนเป็นหลัก แล้วก็ใส่หมวกใส่อะไรให้มัน
ใส่ตัวหนังสืออะไรเข้าไป
ประกอบไป
แล้วนี่ที่นั่งๆกันอยู่นี่มันเจอกันได้ไงมารวมตัว
เขาก็โทรนัดกันมาเจอดิ
เฮ้ยมันต้อง
ถามโง่
ก็วันนี้ไปรับมานี่
วันนี้ไปรับมา
ไปรับสายด้วย
พบกันใหม่ตอนหน้า ไอ้นี่ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยอย่างนี้นี่ เนี่ยนะได้ข่าวว่าแต่ละคนเนี่ยแรกเริ่มไม่รู้จักกันมาก่อนเลย รู้แค่ว่าสองคนเนี่ยรู้จักกัน
ก็มารู้จักกันในเกมเหมือนกัน
อ๋อก็คือเล่นๆไปก็บอกนายชอบถั่วไหม อะไรประมาณนี้
ผมถามนายชอบถั่วไหมมันบอกไม่ชอบถั่วแต่มันชอบผม
เบี่ยงเบนกำ
ผมก็โอเคได้อย่างนี้เราก็อาจจะไปด้วยกันได้อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ครับ
ตัดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่มีครับรายการเราสดๆนะฮะมายังไงอย่างนั้นนะฮะ
โอเคเอามีสาระนิดนึง
สาระแล้วฮะ
สาระมีอยู่จริง คือเริ่มแรกก็คือผมก็อย่างที่บอกว่า ผมและเบนซ์ก็คือเป็นสมา ชิกแรกเริ่มที่อยู่ด้วยกันมาก่อนตอนแรกและหลังจากนั้นก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหลายอย่างก็คือมีคนที่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราพิจารณาตัวเองไหมทำไมเราถึงออกเรามันสองคนมันน่ารังเกียจเกินไปหรือ
featuring กันอยู่
คือ
ดีเกินไปหรือเปล่า
คือแบบอยู่กันแค่สองคน
ไม่รู้นะ
ไม่แบ่งปันอะไร
ดูจากความสัมพันธ์แล้วอ่ะเขาคงไม่ร่วมจอยกับคนอื่น เขา
เป็น private
เขามีเถาถั่วที่ ผูกพันแน่นอะไรประมาณนี้คือเขาไม่ยอมแยกออก
เฮ้ยมือมึงเริ่มมาใกล้แล้วเนี่ย
เริ่มอดใจไม่ไหว
ก็คือมีคนออกคือตอนนี้เหลืออยู่2คนเถาถั่ว
เถาถั่ว
แล้วยังไงต่อที่เหลือมา
ที่เหลือมาร่วมจอยทีหลังก็คือตอนนั้นน้ำท่วมอะครับอันนั้นคงเปลี่ยวช่วงน้ำท่วมออกจากบ้านมาได้ก็เลยไปโพสหาคนเล่นด้วยใน Facebook ไอเราก็เห็นหาเงาเห็นเปลี่ยวอยู่ก็สนใจจะมาเล่นกับถั่วไหม
คืออยากลองอะไรใหม่ๆพอดีไง
พอดีแล้วไปได้
เบื่อแล้ว
จะอยาก
ไปลองดูต้องไปลอง
อยากเล่นกับถั่วไหมก็เลยชวนเขามาก็ลองถามเขาดูว่าเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอ่ะแบบ
ตอนนั้นก็โพสต์ไปใน Facebook แล้วคนก็ติดต่อเต็มโพผมแรงสูงมากตอนนั้น
ไม่ธรรมดานะฮะ
ก็มีคนติดต่อมาผมก็เลยไปลองดูแต่ละทีมแต่ละทีมผมก็คัดเลือกเองว่าผมจะอยู่ทีมไหนดี
นี่คือแบบ
เขาเลือก
เอง
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ใช่เขาเลือกครับผมเลือกครับผมเลือกเขา
พวกคุณฟังไว้นะเขาเลือกพวกคุณ
แสดงว่าพวกผมมีทีเด็ดให้เขาเลือกนะครับ
จริงว่าจริงมันเล้าใจเลยนะ
คือเจอนี่ลองหวาน
อันนี้ลองเจอปุ๊บติดใจไม่ไปไหนเลย
ตอนนี้มัวเมาในรถทัวร์
ซูมได้ไหมอย่างเงี้ย
แล้วอ่ะพอนี้ก็ได้เป็นคุณนาวินเข้ามาเป็นวินเข้ามาปั๊บ
นาวิน
นาวินต้า
นาวินณเดชน์
ณเดชน์ณเดชน์
นาวิน
ณเดชน์
นาวินณเดชน์
ครับไม่ใช่นาวินณเดชน์
ได้นาวินเดชเอ้ย
ณเดชน์
ณเดชน์เข้ามาแล้ว
ครับผมคนต่อมาก็คือน้องเล็กของทีมเอ้ยตอนนี้ไม่ใช่น้องเล็กแล้วเลยเพราะมีเล็กกว่าแล้วก็น้องบิน
อะไรเล็ก
อะไรเล็กกว่าคำว่าเล็กคำว่าใหญ่วัดจากอะไร
อะไรเล็กครับ
คิดหนักเลย
เขาไม่รู้นะครับว่าเล็กใหญ่วัดจากอะไร
ดีนะ
เลเซอร์ครับ เลเซอร์ครับโอเคตามนี้อ่ะก็คือก็ได้รู้จักก็ได้เล่นกันผ่านกับเพื่อนก็เล่นกันแล้วเราก็ค่อยๆสอน
ถั่วไป
เล่นกันเนาะ
ค่อยๆสอนเชิงถั่ว ค่อยสอน
คือนี่เขาเป็นผู้หญิงครับเขาอาจจะไม่ค่อยรู้จักเชิงถั่ว
ตกลงเป็นผู้หญิงแล้ว
อาจจะรู้จัก
คือตอนแรกที่มาเป็นผู้หญิงอยู่ครับ
ยังสับสนอยู่
อาจจะเคยเรียนรู้เชิงอื่นมาก่อนอันนี้เราไม่รู้
ครับ
แต่เราสอนแต่เชิงถั่วลงไป
เชิงบิน
ประมาณนั้น
คือพอเขามาเป็นชาวเราชาวถั่วก็ต้องสอนกันว่าถั่วเขาเล่นกันยังไง เล่นถั่วเขาเล่นกันยังไง
จนเริ่มสับสนไงพี่แบบว่าจะเป็นอะไรดี
ตอนนี้เลยเลือกเพศไม่ถูกแล้ว
พอได้ริบบิ้นมาปั๊บตอนนี้กี่คนละ
ตอนนี้เราก็4คนใช่ไหมครับ
หายคน
ตอนนี้เราก็คือมีครบทุกตำแหน่งแล้วก็คือขาดแต่เลนบนซึ่งเลนบนถ้าเกิดถามตอนนั้นเท่าที่ผมรู้จักตอนนั้นเลยถ้านึกถึงใครคนแรกที่ขึ้นมาก็คือไอดอลพอชครับ
ไอดอลสุด
ไอดอลพอช
ประจวบเหมาะพอดีกับที่ไอดอลคนนี้
ไอดอลคนนี้เลยคือถ้าเกิดถามผมตอนนั้นปุ๊บหรือตอนนี้ก็ได้ครับให้ผมพูดเต็มปากก็คือถ้าเกิดนึกถึงเลนบนคนแรกที่ผมนึกถึงแล้วผมคิดว่าดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ก็คือไอดอลพอชครับ
ผมเจอมาแล้ว
เจ็บเลยเลเซอร์เลเซอร์
เพราะว่าเขาใส่
เลเซอร์หมดเลยนี่
นี่ถ้าโชว์ได้นี่มี บ็อกเซอร์นะครับ
ไม่อนุญาตให้ถอดได้นะ
คือตอนนั้นเนี่ยพอครับนี่แบบว่าชื่อเสียงในแวดวง LOL นี่ตอนนั้นนี่แบบว่ามาแล้ว
ใช่
ก็คือสนใจ
ก็คือผมก็สนใจผมก็ชวนน้องเขามาเล่นด้วย
สนใจในฝีมือ
สนใจในฝีมือเราก็ลองติดต่อเขาไปแต่คือตอนนั้นน้องเขาก็มีทีมของไอดอลเองอยู่อ่ะไอดอล
ครับ
พูดเองเลยครับ
ไอดอล
สู้ไอดอล
เลยก็คือตอนนั้นคือตั้งทีมเป็นทีมกับเพื่อนแข่งใน LL ของ Slave
ครับ
Winter มันใช่ป่ะตอนช่วง
น่าจะใช่
ใช่เป็นของ Slave Winter ก็คือตั้งชื่อทีมว่าเป็นทีมพี่เองก็คือตอนนั้นก็รวมๆกับเพื่อนแบบก็มีตั้มมียศก็มีเพื่อนแบบเพื่อนเคยเล่นด้วยกันมาก็เคย Slave เขามีแข่งเงี้ยแล้วก็เลยลองลงเล่นไปแล้วฟัก work อ่ะพอลงไปลงมาเราได้แชมป์เฉยเลยพอได้แชมป์มาแล้วก็เริ่มแล้วจากนั้นก็
มีทีมยักษ์ใหญ่มาชวนท้าบทามให้ไปเข้าทีม
ใช่ครับจากนั้นก็คือแต่ว่าตอนนั้นคือเรายังเรียนอยู่นะคือผมเรียนอยู่ประมาณปี3อ่ะ
ครับ
เรียนอยู่ปี3อยู่คือทางบ้านเขาไม่เห็นด้วย
มากเลย
คือ
เพราะว่าทางนั้นที่เขาเรียกไปก็คือเรียกไปเป็นเกมเมอร์อาชีพ
ใช่คือเป็นอาชีพเลยอ่ะแบบต้องทำทั้งวันอ่ะคือไม่ใช่พาร์ทไทม์อ่ะ
ทำทั้งวันเลยนี่พาร์ทไทม์
ทำทั้งวันไม่ใช่พาร์ทไทม์นะครับ
แล้วก็จากนั้นก็ที่บ้านเขาไม่เห็นด้วยผมก็เลยออกมาจากนั้นก็กำลังเล่นลีกไปแล้วไม่มีทีมเพราะว่าเพื่อนผมก็เข้าไปได้หมดเลย
ก็คือเพื่อนที่เล่นด้วยกันมานี่ก็ไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่
ตัดสินใจไป
ส่วนเรานี่ที่บ้านไม่โอเคก็เลยเล่นปกติไปเรื่อยๆใช้ชีวิตไปปกติ
เล่นแบบ normal เก็บไปวันๆนะครับก็ได้
นะก็ประจวบเหมาะไงประจวบเหมาะที่พออารมณ์เปลี่ยวพอดี
เปลี่ยวอีกแล้ว
เปลี่ยวอีกแล้วเป็นผมเลยเหรอ
โดนเพื่อนทอดทิ้งเปลี่ยวอีกแล้ว ผมก็เลย
หาหนทางใหม่
ก็เลยดึงเข้าสู่ทางแห่งถั่วดำ
ให้มัน
เข้ามาร่วมทีมแล้วก็เป็นอีกกำลังสำคัญของทีมเราเช่นกันนะครับคือจริงๆทุกคนก็เป็นกำลังสำคัญหมดครับยกเว้นตัวผมนี่แหละ
โอ้โห
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
อย่าร้อง
อย่าต้องใช้อย่าให้เปื้อนนะ
อย่าบังให้มันดีหน่อยให้ดู
โอเค
แล้วคนนี้มาไงอ่ะไม่เห็นพูดถึง
คนนี้ก็คือ
ขาดคนทำโลโก้ทีมหรือเปล่า
ใช่เป็นไปได้
ก็อันนั้นก็เกี่ยวแต่ถ้าเอากันจริงๆ
เอากันจริงๆเลย
เอากันจริงๆเลย
จริงๆนะ
เอากันจริงๆเลยก็คือตอนนั้นคือที่จะมาแข่งงานใน TGX คือมันต้องมาแข่งที่เมืองไทยแล้วคือตัวผมอยู่ที่ประเทศอเมริกางานนี้มันต้องมาแข่งที่ประเทศไทย
ใช่
ซึ่งผมไม่สามารถมาได้ผมก็ต้องหาตัวแทนหาไปหามาก็พยายามหาปุ๊บแล้วก็หาเจอน้องคนนี้เข้าตาสะดุดตาปุ๊บ
คนนี้เปลี่ยวหรือเปล่า
เกิดอารมณ์เลย
อันนี้ก็เปลี่ยวอยู่ครับ
เปลี่ยวอยู่
ตอนนั้นไปเรียนอยู่เมืองนอกไปเรียนอยู่เมืองนอกเหงาอยู่คนเดียวไปเรียนอยู่เมืองนอกแบบชนบทไม่มีเพื่อน
ไม่รู้จัก
ที่ไหนบอกได้มาที่ไหน
ที่อเมริกา
นี่แหละครับ
ที่อเมริกาเนี่ยครับเหงาตอนนั้นไปเรียนคือแบบไปเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน1 ปี
แลกเปลี่ยนอะไร
แลกเปลี่ยนประสบการณ์วัฒนธรรมวิธีการอะไรเงี้ย
การกระทำ
นั่นแหละก็เปลี่ยวเหมือนกันก็เลยก็ลองชวนมาสนใจไหมเนี่ยแบบก็เลยแทนผมไปเลยตอนนี้ดูนี้ก็เลยแทนผมไปเลยก็เลยมานั่งเป็นตัวสำรองเป็นหัวหน้าทีมที่เป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นทุก ทุกอย่างของทุกคน
ทุกอย่าง
คือเมื่อใครเปลี่ยวก็มาหาผมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างเลยเหรอทำไมจำคนเดียว
คือ คือพูดถึงตัวจะอยู่อเมริกาแต่ใจยังอยู่
อยู่ที่นี่ป่ะ
ที่นี่
ใจผมต้องอยู่กับแฟนผม
อ๋อ
อ้าว
คือนอกจาก
ตอนต้นคลิปเป็นคนละเรื่องเลย
คือนอกจากจะเป็นหัวหน้าทีมด้วยตัวสำรองด้วย ยังรักครอบครัวด้วย
รักครอบครัวด้วยครับ
ครับใส่เลเซอร์ด้วย
เลเซอร์ด้วย ตามนั้นโอเค
เป้าหมายสำคัญที่รวมกันได้แบบว่าเป็นเถาถั่วที่
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งแล้ว ใครที่ก็ยากที่จะตีแตกเป้าหมายสูงสุดเลยที่ว่าทีม BlackBean จะต้องทำให้ได้คืออะไร
เป้าหมายสูงสุดตอนนี้ก็เราก็โฟกัสเรื่องเวียดนามอยู่ครับก็คือ เราก็ได้มีสิทธิ์เป็นตัวแทนที่จะไปแข่งที่ประเทศเวียดนาม เราก็อยากจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่อยากให้ขายหน้าชื่อเสียงของประเทศไทย
คือพยายามทำให้ถั่วไทยเป็นที่ยอมรับต่อถั่วโลก
ใช่แล้ว
โกอินเตอร์ครับโกอินเตอร์
ส่งออก
ครับเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่เราก็ไม่ขอสัญญาหรือสาบานอะไรว่าแบบเราจะต้องชนะกลับมา 100% แต่เราจะพยายามให้ดีที่สุด
จะบดขยี้เถาถั่ว
แต่ณวันที่เพื่อนๆชมคลิปนี้อยู่น่าจะเรียบร้อยแล้ว
คือ
คือกลับมาเรียบร้อยแล้ว
ผลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่เราจะสู้เพื่อทุกแรงเชียร์แรงใจของทุกคนที่ช่วยสนับสนุนเรานะครับทั้งเลเซอร์และคน
เราจะทำให้ถั่วเป็นที่ยอมรับของเราให้ได้
และ แฟนคลับของไอดอลทุกๆคนในที่นี้ครับผม
ไอดอลฟอร์
ทีนี้มันมีอยู่2คนที่ในทีมคุณเนี่ยที่แบบว่ามีประเด็นร้อนคนหนึ่งคือน้องกริบบินที่เล่นไปเยอะแล้วและอีกคนหนึ่งคือคุณเบนซ์
ไม่ตก
คุณเบนซ์
คนนี้ผมได้ข่าวว่าสาวๆและไม่สาว มีทั้งผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงข้ามเพศ เด็กสตรีมีครรภ์คนชรา คือคนนี้จากหน้าตาและทรงผมและเสื้อ
เซ็ตด้วยนะ
ผมนี่เซ็ตมา
เล่นบอกคุณอย่างจะเซตอ่ะ
ใช่
เราเซตมาคนเดียวอย่างเงี้ย
เสื้อนี่แบบว่าแตกต่างจากคนอื่น unique สุดๆ หน้าตาก็ดี มีแฟนคลับมาทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรบ้างไหมครับ
แบบประมาณขึ้นเวทีไปขอรูปไข่หน่อยครับพี่
หรือแบบ add มาในเกมนาย
นายชอบ
ที อะไรประมาณนี้มี
ไม่ก็อะไรนายชอบไหมอะไรเงี้ย
นายชอบไหม ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
แต่คุณป้างเขาบอกผมว่าคุณเบนนี่มี
จริงๆเขาปลอมตัวไปทำเองหรือเปล่า
ไม่ใช่
คือมีแฟนคลับคนหนึ่งที่แบบว่ามาตามติดคุณเบนเนี่ยแต่ไม่ได้ตามติดแบบว่าชื่นชมในฝีมือนะโอเคฝีมือนี่ชื่นชมนั่นแหละแต่เขาชื่นชมอย่างอื่นด้วย
ทั้งที่หน้าเด้าอะไรประมาณนั้นป่ะ
เฮ้ยหน้าตา
ยังไงครับคุณปัง
ทำไมมึงต้องหล่อวะ
ครับสุดท้ายนี้ผมอยากให้ผู้เล่นทีม BlackBean ถั่วดำของพวกเราทุกคนฝากอะไรถึงคนที่คอยตามเชียร์คนที่คอยติดตามดูผลงานของพวกเราหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ตามหรือคู่แข่งทุกคน
เริ่มจากคนดังสุดเดียวครับไอดอล
อ๋อคนดังสุดเลยครับ
ไอดอล
ไอดอล
ครับ
ไอดอล
ตบมือครับตบมือตบมือ
ตื่นยัง
ก็ยังไงการแข่งที่เวียดนามเนี่ยพวกเราสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ครับ ก็คือขอบคุณสำหรับทุกแรงใจที่ส่งมาเชียร์พวกเราครับพวกเราจะทำเต็มที่ครับ BlackBean ครับ
เลเซอร์ด้วยครับเลเซอร์ด้วยเลเซอร์ด้วย
คือเขาพูดแบบมืออาชีพมากเลยเหมือนแบบเป็นดาราอะไรเงี้ย คุณต่อไปคุณ
ณเดชน์ครับคุณณเดชน์
ณเดชน์นะครับ
ก็ผมเต็มที่อยู่แล้วครับ แต่ผมจะไม่พยายามหลอกพอสหรือเบนซ์ไปตายที่ไหนนะครับก็เต็มที่ครับเลเซอร์นะ
สปอนเซอร์นี่เขาดีนะเหมือนเขาแบบเขาบอกปลูกฝังมา
เรียกค่าตัวเพิ่มเลยด้วย
ต่อไปคุณเบนซ์นะ
ก็
แฟนคลับอะ
เหมือน
สุดยอดครับ
ยัง
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์นะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
บิน
ต่อไปริบบิ้นครับ
ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนนะคะที่เชียร์ BlackBean ค่ะขอบคุณค่ะ
แค่เนี้ย
แค่นี้
แล้วเชียร์ริบบิ้นนะ
แล้ว
คนที่เชียร์ริบบิ้นอ่ะ
ริบบิ้นแฟนคลับอ่ะ
บิน
บิน and the Boys
เราให้แนะนำทีมไม่เหนือบอสนะ
ก็ขอบคุณไม่มี
ก็ขอบคุณโอเคจบนะ
ขอบคุณก็พอสำหรับคุณอะสำหรับคุณพอ
ใช่ พวกคุณที่ตามกันอยู่เนี่ยบ้าๆข้างๆแค่นี้แหละ ต่อไปน้องแม็กฮะน้องแม็ก
อ๋อครับก็ขอบคุณสำหรับว่าที่ติดตามตลอดนะฮะแล้วก็คอยเชียร์ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับก็ขอให้เชียร์กันต่อไปแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
อย่าไปเชียร์คนอื่นนะครับอย่าไปเชียร์
ตกลงน้องแม็กนี่ชื่อในเกมชื่ออะไรนะ
ในไลนิ่งครับ
ไนไลนิ่งนะอ๋อ เพราะแข่งแมตช์ล่าสุดนี่ผมได้ข่าวมีชื่อเขาไม่ถูกเอ่ยถึงอ่ะ เหมือนโดนฆ่ามาแล้วเขาน้อยใจ
เฮ้ยไม่มี
นั่นเหรอสุดท้ายครับคุณป้าหัวหน้าทีม
สุดท้ายก็
นะไม่เกี่ยวกับคนนี้เลย เนี่ยกล้องจับได้แล้ว
เอาแล้วอย่างนี้ต่อต้องวงแดงๆเลย โอเคเอาก็คืออันดับแรกเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก็อีกทีหนึ่งก็คือเลเซอร์นะครับที่สนับสนุนให้อุปกรณ์ต่างๆทั้งเสื้อ
โชว์ดิ
ทั้งเสื้อทั้ง ข้อมือหมวกแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ในการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นหูฟังเมาส์หรือคีย์บอร์ดต่างๆก็ขอขอบคุณทางนี้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือสำหรับคนที่ติดตามเชียร์เราอยู่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กับเราแรงใจของทุกคนก็คือจะเป็นกำลังใจให้เราไปต่อสู้ที่เวียดนามได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
ครับผมเราก็ขอขอบคุณมากจริงๆวันนี้ผมรู้สึกขอบคุณจากใจจริงส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามและหรือที่บอกว่าเป็นคู่แข่งของเราคือคู่แข่งของทีม BlackBean ทุกคนผมก็
ครับคู่แข่งของเราทุกคนคือคู่แข่ง
ครับผมถูกต้องครับ เก่งมากครับนั่นแหละก็คือต้องขอขอบคุณคู่แข่งที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้เราได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่ให้เราได้หยุดพัฒนาคือขอบคุณคู่แข่งทุกคนที่สามารถทำให้เราสามารถพัฒนาไปเรื่อยๆได้อันนี้จากใจจริงครับคู่แข่งทุกคนผมไม่เคยเห็นว่าใคร มีฝีมือที่อ่อนด้อยกว่าของเราคือคู่แข่งของเราทุกคนเราเห็นว่ามีฝีมือเท่าเทียมและเหนือกว่าเราเสมอเราจะพยายามทำตัวเองให้เป็นผู้ท้าชิงตลอดเพื่อให้ได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
แหมถล่มตัวด้วย
ครับผม
ถล่มตัว
แล้วก็สำหรับคนที่
เฮ้ยต่อนี้ต้องบอกขอบคุณเพเทนนะครับที่คอย ที่ตูดเรามาอยู่เรื่อย
แล้วก็ต้องขอบคุณ
กายไลนะครับกายไล
สำหรับผู้ที่ไม่ติดตามผมก็อยากจะฝากไปลองมาชมดูแมตช์ที่พวกเราแข่งแล้วก็ลองติดตามทางพอชคัพก็ได้ไอดอลของเราเขาก็ช่วงนี้เขาได้ทำการ stream คือเวลาเขาเล่นไม่ว่าจะเป็น rank หรือ normal เขาก็ได้ stream ของเขาอยู่
channel อะไรครับ channel อะไรครับ
ขึ้นให้เลย
สามารถเข้าไปดูได้ในบอร์ดของ BlackBean แล้วกันครับ
ตามนี้
ตามนี้ครับ
เดี๋ยวใส่เฟซบุ๊กของ BlackBean ให้
ครับ Facebook ครับผม
โอเค
ก็คือก็อยากจะขอฝากไว้ครับผมขอบคุณมากครับ
ยังไงวันนี้เราขอขอบคุณทีม BlackBean ทุกคนด้วยที่อุตส่าห์
ขอบคุณครับ
ให้เกียรตินะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านที่ชมอยู่ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทางด้านของเฟอร์นิเจอร์เราด้วยนะฮะบริษัท Pathom Furniture นะฮะนี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆที่สนใจในเฟอร์นิเจอร์สวยๆหรืออะไรเงี้ยเนี่ยลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้นะฮะ
handmade นะครับ handmade
แต่ถ้าสนใจอุปกรณ์เกมสวยๆก็
นี่ครับ โอเคก็ยังไงขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม EMP Channel ของเราบ้างยังไงฝาก Facebook ของเราแล้วเนี่ยข้างล่างตรงนี้อันหนึ่ง Facebook ของ BlackBean ด้วยยังไงเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราขอลา